เสียดายไม่ได้ดู วอลเลย์บอลทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลทีมชาติเซอร์เบีย
Creeping up from the
สองต่อสาม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเรานะครับพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียนะครับ ในเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับเสียดายแอดมินไม่ได้ดูนะครับ ในส่วนของผลการแข่งขันนะครับทีมชาติเซอร์เบียก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับด้วย สามต่อสอง เซตนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของแต่ละเซตกันนะครับในส่วนของเซตแรกนะครับเป็นทีมชาติไทยนะครับที่ขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับเป็นอะไรที่ลุ้นมากๆนะตามดูตามสกอร์นะครับก็เสียดายนะฮะเสียดายจริงๆนะที่ไม่ได้ดูนะครับ ติดภารกิจนะครับในส่วนของเซตที่สองครับเป็นทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับที่ขึ้นนำไปนะครับสองต่อศูนย์เซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ไปถือว่าเป็นที่ อุ่นใจแล้วฮะเรามีสองเซตในมือนะครับ เราไปต่อที่เซตที่สามครับเซตที่สามครับ เป็นทีมชาติสาวเซอร์เบียครับ ที่สามารถพลิกชนะขึ้นมานะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับแต้มนี่ห่างกันพอสมควรนะครับห่างจากเซตที่หนึ่งและเซตที่สองนะที่ทีมชาติไทยชนะอย่างหวุดหวิดนะครับแต่เซตที่สามเนี่ยเป็นเซอร์เบียครับที่พลิกกลับมาชนะตามมาหนึ่งต่อสองเซตครับ ไปดูเซตที่สี่ครับเป็นทีมชาติเซอร์เบียครับที่พลิกเกมได้ครับกลับมาตามตีเสมอสองต่อสองเซตครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ซึ่งเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะขาดนะครับในเซตนี้นะครับก็มาลุ้นกันเซตที่ห้าครับเซตตัดสินครับในเซตตัดสินเนี่ยเป็นอะไรที่มาดูแต้มแล้วผมเปิดแล้วผมแบบโหลุ้นมากครับแต่ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะผมไม่ได้ดูนะครับ เป็นทีมชาติเซอร์เบียครับชนะไปด้วยสกอร์สิบหกต่อสิบสี่ครับโอ้โหครับผมเอ่อในส่วนของนะครับอันดับคะแนนล่าสุดนะครับของศึกเนชั่นลีกครับทีมชาติไทยนะสาวไทยนะครับแข่งไปแล้วเจ็ดครั้งนะครับชนะสองครั้งนะครับแล้วก็แพ้ห้าครั้งได้ทั้งหมดแปดแต้มนะครับอันดับที่สิบเอ็ดส่วนทีมชาติสาวเซอร์เบียนะครับแข่งไปแล้วเจ็ดครับชนะสองนะครับแล้วก็แพ้ห้าครั้งนะครับเท่ากับทีมไทยแต่เก็บมาได้ที่เจ็ดแต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองนะครับห่างกันไม่เยอะนะครับสิบเอ็ดและสิบสองนะครับมาดูอันดับโลกล่าสุดนะครับของ World Ranking กันนะครับ อันดับโลกล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับยังอยู่ที่อันดับที่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งมาจากผลที่แพ้จากทีมชาติเซอร์เบียก็อยู่ที่ติดลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับทำให้คะแนนไม่ไม่ได้ลดลงมากนะครับยังอยู่ที่อันดับที่สิบห้านะครับในส่วนของในส่วนของเช้าวันที่สิบเก้านะครับช่วงเช้าๆกันนะครับก็มาพบกับนะครับแมตช์สุดท้ายนะครับของสนามที่สองนะครับเป็นทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชียนะครับซึ่งเราได้ คาดหวังว่านะฮะเราจะส่งกำลังใจเชียร์เต็มที่นะเพื่อให้ได้สักชนะสักหนึ่งครั้งนะครับใน สนามที่สองนะครับอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มีอะไรนะครับที่เกิดขึ้นบ้างผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับไฮไลท์ก็ยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวจะกลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับยังไงนัดสุดท้ายสำหรับสนามที่สองนี้เราก็จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมชาติไทยนะครับในการพบกับทีมชาติโครเอเชียกันนะครับขอบคุณทุกคนครับที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ